สวัสดีครับผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับวันนี้ก็เป็นวันที่สอง พฤษภาคมนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ สัตหีบนะครับ อะไรเนี่ยสัตหีบที่นี่ภูวิลล่านะครับแปดแปด โอ้พัดลมแอร์ใหญ่ก็มี โอ้ มีสระว่ายน้ำดีจังเลย แปดแปดภูวิลล่า นี่นี่ครับ เราไปดู นี่โต๊ะนั่งสังสรรค์ โอ้ที่ทำอาหาร ตรงนี้ ข้างหน้าก็มี ก็มี โอ้ชิงช้า โอ้ โอ้ที่อาบน้ำแบบนี้ก็มี ไปดู ก่อนจะเข้าบ้าน โอ้เฮ็ดดีเว้ย ตรงนี้ตรงที่เยี่ยว โอ้ห้องน้ำข้างนอก โอ้ นี่คือด้านหลัง นี่คือแอร์ อุปกรณ์ ที่นอนโอ้ เสื้อชูชีพก็มี เสื้อชูชีพก็มี <laughs> เลิกไหมลึกไหม โอ้ นี่ลงไหมอีบ้าว เดี๋ยวไปดูในบ้านกันครับว่ามีอะไรบ้าง ดูในบ้านกันครับ อ้าวน้องก็หอม มันแดดมันแดด ดูทางเข้าไป อู้ อู้ มี ไวไฟ ให้ด้วย มีโต๊ะ มี อ่ายาสามัญประจำบ้าน ดูห้องน้ำนะครับดูห้องน้ำ อู้แบบหรูหราเลย โอ้ดี นี่คือห้องแรก มีโต๊ะ มีโซฟา ห้องน้ำมีข้างในมีสองห้อง โอ้ห้องน้ำ ห้องที่สอง ห้องอาบน้ำ อันนี้ห้องอะไรครับ อันนี้คือห้องครัวอู้ มีตู้เย็นด้วย โอ้เครื่องดื่ม นี่คือห้องครัวครับ เดี๋ยวมาดูห้อง ห้องนี้ครับเด็ดเลยครับเด็ดเลยครับห้องนี้ โอ้เตียงนอนวันนี้ ห้องนี้หน่อยสอบได้เลยครับ มีเตียง มีแอร์ ตัวนี้ก็ห้องนอนโอ้เตียงอย่างดีแอร์เดี๋ยวมาดูห้องนี้ครับเอ้าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ภาพเบื้องห้องไงครับ
มามาหอดแล้วหรือเปล่า
พ่อจะมาหอดครับโอ้ โอ้ ห้อง entertainment ของเราโอ้สร้างกำลังมั่งครับตอนนี้ <laughs> อ่าอาจารย์โอ้กำลัง มีใช้ว่าสิมั่งจอวะ
ฟังทางว่า
โอ้วันนี้เรามากับทีมงานอาจารย์พันธ์นะครับ
ครับ
โอ้เด็กหน่อยม้วนเนี่ย
วันนี้ ที่แปดแปดภูวิลล่านะครับ
โอ้ จักบาทครับมือหนึ่งนี่
สี่พันเก้า
โอ้บ่แพงเนาะเพื่อนรังบักไง
จริงห้องนี้
มันมีใหม่นี่นี่เนาะ
จริงห้องนี้ทำเป็นห้องนอนอีกยังได้นะครับแต่
เนอะ
ห้องคาราโอเกะก็เท่ากับว่าได้สามห้องนอน หนึ่งห้องคาราโอเกะสองห้องน้ำข้างในแล้วก็หนึ่งห้องน้ำข้างนอก
นี่ นี่มีกระเป๋า ยาสามัญประจำบ้านก็มี โอ้
ที่ครบเลย
โอ้ สามห้องนอนหนึ่งห้อง ดูห้องนี้ดีไหม อู้ ห้องนี้มีโทรทัศน์ด้วย โอ้ดีจังเลยครับ วันนี้เรามาเที่ยวด้วยกันนะครับ นานๆจะได้เจอกันนะครับ เอาเมียคุย
ตายล้างเนื้ออยู่บ่
โอ้เมียสร้างให้ไปแบบนี้วะ จียอนมานั่งอย่างนี้จียอน มานั่งถ่ายรูปตัวนี้ดิ นะครับ อ่ะคลิปสั้นๆเอาสนี้ครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านนะครับที่มากดติดตามรับชม นะครับวันนี้วันหยุดนะครับเครื่องเสียงไม่ได้ออกงานก็เลยมา เที่ยว ที่สัตหีบครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ